โอเคนะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้ผมก็จะมา รีวิวมอด F3 นั่นเองนะครับ สังเกตที่ตัวดีมุมขวาบนนะครับ กดเข้าไปมันก็จะเป็น พิกัดนะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปรีบนะครับ ก็ ผมจะมาสอนวิธีลงครับ กดไปที่รูปประแจ แล้วก็มอด อะไรเนี่ย กดเข้าไปครับ ตอนแรกมันจะยังไม่มีครับ ให้เรากด import นะครับ แล้วกด local storage กดดาวน์โหลด กด นี่ครับ F3 มันก็จะได้มอดหน้าตาแบบนี้มานะครับ นี่ นะครับ เป็นมอด ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ